สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างนะคะ
มา มา
มาดูน้องออมทองอาบน้ำนะคะ อันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ
เดี๋ยวลง
ถ่ายท้องนะคะ
นอนลง
ถ่ายท้องตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
นอนลง นอนลง
นอนลง ปาจะนอนได้นะ
นอนลง
เอาดูทำ เขาขี้เกียจค่ะ ตั้งแต่อ้วน เขาไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อน <laughs>
เอา
วันนี้มี PFC คนสวยมาหาน้องออมทองนะคะ พี่นิดและดีนะคะ
เอาแปลง
นั่นไงแปรง
เอาแปลงนะพี่ แปลงพี่
หยิบมาหยิบมาหยิบแป้งมา
เก็บแล้วเก็บเก็บ
เก็บแป้งมาเร็วๆครับ
เก็บเว้ย
เขาจะไปเก็บตะขอให้คุณไง
โทษพี่
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
เอาดิ
เขาเป็นอะไรเฮ้ยวันนี้อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ เฮ้ยดูทำดิ
เอา นิ่งนิ่ง
ลิง
หิวน้ำหรือเปล่า
เจ้าลิง
หิวน้ำหิวน้ำ
มา
หิวน้ำเอ้ย นี่ นี่ เป็นอะไรนี่ฮึ ดูทำดิ
มาได้ไหม มา
จ๊ะ
โอ้ย โอ้ย
อ๋อต้องการรางวัล
<laughs>
ต้องการรางวัล
โอ้ ล้างหน้าล้างตา แปรงฟัน
แฟนอะไร
เอ๊ะ
ดูดิเลด้วยเลเราด้วย
อ่า
อยากมองมาไปเว้ย
สายแล้วไงหิวเนาะ อ้าว ทีนี้ให้รางวัลครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนลูก
ครับสวย สวัสดีสวย
แน่
ปะสวัสดีสวย สวัสดีสวย เจ็บ สูงชูมาเบนมา มา ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนเนี่ย
ขี้เกียจขี้เกียจนะตั้งแต่อ้วนเนี่ยไม่อยากจะทำหรอก <laughs> ขี้เกียจมากเลย
ขอบคุณครับหน่อย มา สวัสดีครับก่อนสวยเสียง
เอ๊ะ
สวัสดีสวย เดี๋ยวนี้เริ่มชินสนาม
เออแบบว่าคือ
เริ่ม
ที่รักของแม่แม่รับตัว
มา ไปไหม เข้าป่า ไปพี่
ไปไหน
จุ๊บ จุ๊บเลย จุ๊บ จุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บ จุ๊บแก้ม
ไม่ได้เปื้อนจุ๊บมือนั่นแหละ
เดี๋ยวก็เอาอ้อย ไม่ได้เอาอ้อยมา มา ตรงนี้เย็นกว่า
ใช่ตรงนี้เย็นค่ะ
เฮ้ยจริง มันร้อนมากเลยนะ
อันนี้พี่นิดจะ พาช้างไปผูกที่ป่าด้วยนะคะ
ไปก็ไม่บ่พี่
ไม่ โอ้ยเขาร้องตาม กางร่มด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ จะพาน้องออมทองไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ มาพาพี่ใบทองไปตามหลังนะคะ เดินตามตูดช้างนะคะ เดินตามหลังช้าง ร้อนไหมคะ
ร้อนมาก
<laughs> ร้อนมาก
เอ้า
ต้อง
ช้างตากแดดอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ้า
ธรรมชาติเขาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็จะร้อน
ก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็กินหญ้าค่ะ มีถึงน้ำค่ะ
ฮะ
ถึงน้ำอยู่นะคะ ออมทองก็เดินเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ ดูทำดิ โอ้ย ทำไมวันนี้มันมีโคลนน่ะ น้ำนะคะพี่
กินอย่างเดียวครับเนี่ยหญ้าตัวนี้ ตัวอื่นไม่กินเลย
หญ้าเยอะฮะ
ค่ะ หญ้าเยอะค่ะ กินสุดทางค่ะ ทั้งไปและกลับ <laughs> กว่าจะไปถึงที่ผูก อะไรคะ อ้าว
เธอถ่ายดาบที่มาเลย
<laughs>
ที่ว่าอะไรกัน
จ๊ะ
ป่า ที่ประจำ
ค่ะ ใช่ ไม่ไปเดินคู่ช้างเหรอคะ
โอ้ไม่